สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel นะครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมาประดิษฐ์นะครับ ที่ฉีดน้ำเพื่อ อล้างรถเรานะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราก็จะตัด ตรงบริเวณ ปลายนะครับของก๊อกน้ำเรานะครับ นี่ครับตอนนี้เราก็ตัดออกนะครับ จากนั้นเราก็จะนำมาต่อนะครับกับ เป็น นะครับขวดกาวร้อนเรานะครับ ก็จะต่อเข้าที่ก้นของลักษณะนี้นะครับ
เปิดไปขี้ไว้เหมือนกัน มีคนเข้า โอ้ยดู ว่า เติมน้ำมัน
นี่นะครับ จากนั้นเราก็จะนำกาวนะครับมาติดนะครับ ครับ จากนั้นเราก็ใช้ กาวแท่งเรานะครับ ติดรอยกันน้ำนะครับ ที่จะไหลออกนะครับ
พ่อทำไว้ทำอะไรอ่ะ เพื่ออะไร
ครับเราก็จะเท น้ำยานะครับซักผ้าลงไปนะครับ จากนั้นเราก็ทำการหมุนปิด ใส่แบบนี้เลยนะครับ นี่ครับเราก็จะได้ออกมาลักษณะนี้นะครับ นี่ครับก็ได้ออกมาลักษณะนี้ครับจากนั้นเราก็เอาไปต่อกับสายยางครับเพื่อจะฉีดล้างรถนะครับ นี่นะครับหลังจากที่เราทำเสร็จนะครับน้ำเขาก็แรงมากนะครับ นี่ครับก็ล้างไปในตัวเลยนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อหลายๆท่านนะครับถ้าชอบก็กดติดตามครับกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปสำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่า สวัสดีครับ